แกคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร
Me and my
สงครามยุทธหัตถีคราวที่แล้ว
we
งวงแดงที่แกฆ่าตายในสนามรบ นั่นแหละพ่อของข้า
When it's time to slide, yeah. Me and my brother, we stick together, no.
ใครบางคนบนโลกนี้ แต่กับฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ
ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสให้พลายงามนิลได้แสดงความสามารถให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรก็แล้วกันฮ่ามันจ้า เสด็จมาถึงนี่ได้ ทรงพระปรีชาเหมือนกันนี่พะยะค่ะ ฮะ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสให้พลายงามนิลได้แสดงความสามารถให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรก็แล้วกัน ฮ่ามันจ้า
แกคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร สงครามยุทธหัตถีคราวที่แล้ว
At night
งวงแดงที่แกฆ่าตายในสนามรบ
this shit
นั่นแหละพ่อของข้า
On your knees, begging for your life.
ข้ายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ก็เพื่อวันนี้ แกคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร สงครามยุทธหัตถีคราวที่แล้ว งวงแดงที่แกฆ่าตายในสนามรบ นั่นแหละพ่อของข้า ข้ายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ก็เพื่อวันนี้ วันที่จะได้ล้างแค้นให้พ่อ
Jack, you too smooth.
พร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวอ่านปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า
มาแล้วมาลำวงแล้วไม่ดูดกัญชงแล้วไม่ดูดกัญชา มาแล้วมาลำวงแล้วมาเดินจงกรมไม่ดงจะบ้าสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วดูจากตัวทรงแล้วมันส่งเข้ามา
Let's go. Hey. Skirt. Hey. Hey.
อย่างน้อย ข้าก็ล้างแค้นให้พ่อ ได้สำเร็จ ข้ายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ก็เพื่อวันนี้ วันที่จะได้ล้างแค้นให้พ่อ